สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยรัฐบาลไทยนะครับผม งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 16 นะครับผม สำหรับวันที่ 16 นะครับผมแอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 9 นะครับผม วิ่ง 1 กับ 5 นะครับผม ก็เข้าทุกตัวเลยนะครับผมทั้ง ตัวเด่นตัววิ่งเลยนะครับผม สำหรับ 9 นะครับผมเลขที่ออกนะครับผม 919 นะครับผมล่าง 58 นะครับผม แอดมินก็เจาะให้อยู่ 91 นะครับผมก็เป็นตัวกลับนะครับผม และก็ 58 นะครับผมเข้าตรงๆเลยนะครับผมสำหรับ 58 นะครับผม ก็ยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 2 นะครับผม ก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม สำหรับวันที่ 2 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 4 นะครับผม วิ่ง 5 กับ 2 นะครับผม สำหรับ 4 นะครับผมแอดมินก็เจาะให้ที่ 41 นะครับผม 42 46 และก็ 49 นะครับผม สำหรับวิ่งนะครับผมชุดวิ่งรูดนะครับผมแอดมินให้ 51 นะครับผม 52 54 และก็ 56 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 21 นะครับผม 24 26 และก็ 27 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผมให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 251 นะครับผม 124 546 และก็ 127 นะครับผม แล้วก็ 452 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ